สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ มาฝากชาวราศีกันย์ค่ะ ประจำปักหลังกันยายน สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เข้ามาดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ลองดูที่เรื่องราวมันก่อนว่าเออตรงกับเรื่องราวของเราหรือเปล่านะคะ ก็พิจารณาดู เราจะได้มาลุ้นกันว่าเอ๊ะปักหลังกันยายนเนี่ยสถานการณ์รักสามเศร้าของเรามันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ มาดูกันว่าณตอนนี้นะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่เดทนะคะ ดูเหมือนว่าจะเครียดจะยังอยู่ในช่วงของความเครียดความกดดันนะคะ เป็นรอยต่อว่าเออมันจะออกหัวออกก้อยจะเป็นอย่างไรนะคะ ความผิดหวังความเสียใจมีแน่นอนนะคะ ในขณะเดียวกันคนกลางนะคะ ตอนนี้คนกลางยังสองจิตสองใจอยู่นะ อาจจะยังไม่คิดว่าจะต้องตัดสินใจด้วยซ้ำกำลังพิจารณาว่าใครดียังไงนะคะ แหมฟังดูแล้วก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ <laughs> ยังคาดเดาอนาคตได้ล่าได้ยากลำบากนะคะ คือมันเหมือนกับว่าแม่หมอมองว่าเราเองเราก็ไม่รู้แหละ เราเดาใจแฟนเราไม่ถูกว่าเขาจะเลือกเราหรือเลือกมือที่สาม เขาเองเขายังไม่รู้เลยนะคะ เขาเองเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเลือกใคร เขารักใครมากกว่ากันนะคะ อาจจะกำลังกำลังพิจารณาหัวใจตัวเองกำลังพิจารณาข้อดีข้อเสีย เผลอๆนะคะ เขาอาจจะ <coughs> รักพี่เสียดายน้องนะ อยากเก็บไว้ทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะ ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของใครของมันเนาะ เอ่อ รอดูว่าเออเมื่อไหร่จะได้พูดได้คุยเมื่อไหร่ถึงจะมี เอ่อ ความแน่นอนมากขึ้นกว่านี้ ตอนนี้คาดเดายากลำบากมาก คนกลางเขาก็ยังแปรปรวนอยู่นะ ก็รอโอกาสจังหวะดีๆที่จะได้พูดได้คุยกันก่อนนะคะ เราเองทำอะไรมากไม่ได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจเราก็ได้แต่รอข่าวละค่ะ รอว่าเออจะจะได้พูดได้คุยกันเมื่อไหร่ จะได้เคลียร์สิ่งที่มันค้างคาใจเมื่อไหร่นะคะ เราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วล่ะนะ เตรียมพร้อมยังไง <laughs> คือ คือจริงๆแล้ว เอ่อ เรารู้แหละว่าบางทีมันทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่เราก็กำลังพิจารณากำลังพยายามใคร่ครวญดูว่าเออที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น แฟนเรานะไปมีคนอื่นเพราะอะไร เราก็คิดอยู่นะคะ คิดอยู่กำลังทบทวนอยู่ แล้วก็อาจจะกำลังถามใจตัวเองว่าเออฉันจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่นะคะ จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ในเมื่อเราก็รู้นิสัยแฟนเราต้องบอกว่าแฟนคุณอ่ะเจ้าชู้นะ ตอนนี้เขาเองคือจริงๆช่วงที่คบกับเราอ่ะเขาก็ไม่ค่อยคบแบบ เอ่อ คือ คือเขาก็ไม่ได้ผูกมัดอะไรเรามาก มากจนเกินไป มันเหมือนกับว่าเขาคบเราโอเค คบกันเป็นแฟน แต่ว่าการใช้ชีวิตของเขาแม่หมอมองว่าเขายังใช้ชีวิตอิสระ เขายังทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำ เขายังโฟกัสที่ความ เอ่อ ต้องการของเขามากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของเรา นึกออกไหมคะ คือเหมือนกับว่าเขาแคร์ตัวเขา แคร์ความรู้สึกเขามากกว่าที่จะแคร์เรา แต่ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางคนจะบอกว่า โอ๊ย ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันเลิกไปนานแล้ว ถ้าจะแคร์ตัวเองมากกว่าแคร์ฉัน คือบางทีในความสัมพันธ์คนที่รักไปแล้วอ่ะ มันก็พูดยากนะคะ คนเราเข้มแข็งหรือมีมุมมองในความรักที่แตกต่างกัน อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่ว่าแม่หมอมองว่าแฟนคุณเขา เขาค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสุขนิยมเนาะ คือ คือเขาชอบที่จะใช้ชีวิตสบายๆ เขาชอบที่จะทำอะไรตามใจตัวเอง ทีนี้มาดูกันว่าแล้วในส่วนของชาวราศีกันย์คุณเองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คิดถึงเขาสินะคะ เรารู้สึกว่า <laughs> ไม่มั่นใจเลย เสียใจนะ แล้วก็ <coughs> ก็สองจิตสองใจว่าจะทำอย่างไร ชาวราศีกันย์แม่หมอมองว่าคุณคิดว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้ ก็เลยค่อนข้างที่จะเศร้า แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ความรู้สึกมัน มัน มันแน่น มัน มัน มันอัดแน่นมาก แต่เราก็ไม่กล้า คือมันเหมือนกับว่าเราอาจจะพยายามที่จะพูดจะคุย พยายามติดต่อเขา พยายามคิดว่า เออ ถ้าสมมติว่าตัดขาดจากเขา ถ้าเราเลิกจากเขา เราจะเป็นยังไง พยายามจะ เอ่อ ดึงเอาความเข้มแข็งของเราออกมานะคะ แต่ยังออกมาได้ไม่หมด ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราทำคือเราพยายามที่จะก้าวต่อไปให้ได้ พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่หมอมองว่าคุณเองคุณพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า คุณพยายามที่จะ จบกับคนนี้ให้ได้ มันเหมือนกับว่าเรารู้แหละว่าเขาอาจจะไม่เลือกเรา หรือว่ายังไงก็ตามแต่คุณอาจจะรู้นิสัยแฟนคุณแล้วคุณพยายามจะจบ ตอนนี้เรายังรออยู่ คุณยังไม่ได้มีข้อตกลงที่เด็ดขาดว่าฉันจะจบกับเขาหรือยังไง มันเป็นช่วงของการพิจารณา เป็นช่วงของการตัดสินใจ ซึ่งเราพยายามคิดด้วยเหตุด้วยผล พยายามจะไม่ใช้อารมณ์นะคะ หน้าไพ่ที่บ่งบอกถึงอารมณ์ว่าเรายังรักเขาแน่นหนาถาวรเนี่ยไม่ได้ออกมาแบบนั้น แต่มันเป็นความเสียใจ มันเป็นอะไรที่เราอยากที่จะเข้มแข็งมากพอที่จะทิ้งคนคนนี้แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเราเองนะคะก็ต้องรอวันนั้นอยู่เนาะ รอดูอยู่ มาดูในส่วนของคนรักของคุณบ้าง สามถ้วย สเตรนจ์ค่ะ <coughs> ห้าดาบ คือเขาเองเขาก็ ยังรู้สึกดีกับเรานะ แม่หมอมองว่าเขายังรู้สึกดีกับเรา แต่เขาก็รู้สึกดีกับมือที่สามด้วย อืม ไม่เลือก ไม่ตัดสินใจ แล้วเหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าเขาคาดหวังว่าเราจะรอเขาหรือเปล่า เขายังคิดว่าคุณกับเขา <coughs> คือจริงๆตอนนี้อาจจะแตกหักกันไปในระดับหนึ่ง แตกหักในลักษณะที่ว่าพอมันเกิดเรื่องนะคะ ล่าสุดแล้วอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรกัน แล้วก็เหมือนกับว่าแยกย้ายกันไปน่ะเนาะ เออ ไปคนละทิศคนละทางนะ ก้ำกึ่งว่าจะเลิกกันจริงๆไปเลยไหมหรือยังไง เหมือนที่คุณคิดว่าเออมันอาจจะเลิกกันแล้วก็ได้ แล้วอาจคุณอาจจะต้องใช้ชีวิตของคุณต่อไปประมาณเนี้ยเขาเองนะตอนนี้แม่หมอมองว่าเขาก็คิดถึงการที่แบบว่า เอ่อ คุณอาจจะรอเขาอยู่ตรงนั้น อาจจะรอจนกว่าเขาจะแก้ไขปัญหารอจนกว่าเขาจะเลือกนะคะ เขาเองก็วุ่นวายใจพอสมควร มองว่าเขาไม่ได้อยากเสียคุณไป นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อ เขาเองเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดจะคุยกับคุณ เพราะว่ากลัวจะทะเลาะกันซ้ำ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณพยายามจะติดต่อเขา คุณพยายามจะพูดคุย แต่เหมือนกับว่ามันดูจะยากไปสักนิดนึง มันเป็นไปได้ว่าเขาเองเขา เขาอยากให้นิ่งกันกว่านี้ระหว่างคุณกับเขานะ เหมือน เหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันยังคุกรุ่นอยู่นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์ว่า เออ ช่วงปักหลังกันยาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันว่าช่วงปักหลังกันยายนจะเป็นอย่างไร อืม มีสามถ้วย ราชินีดาบค่ะ แปดเหรียญ จริงๆแล้วนะคะ ต้อง อาจจะต้องพยายามหน่อยนะคะ ชาวราศีกันย์ แม่หมอมองว่าคุณมีโอกาสที่จะ <coughs> คุณมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้ ได้ช่วยกันคุยกันเพื่อที่จะแก้ปัญหากับแฟนคุณนะคะ โดยที่อาจจะต้องมีการทำอะไรให้มันเด็ดขาดนิดนึง คือบางทีสมมุติว่าเรา เรารออยู่แบบเรื่อยๆเฉยๆแบบเนี้ยมันอาจจะไม่เกิดประโยชน์ เพราะเขาก็เฉย คือในสถานการณ์รักสามเศร้าเนี่ยต้องบอกว่าคนกลางเขาจะชอบมาก และเขาก็จะเอื่อยๆไปงั้นแหละ ถ้าเราไม่กดดันเขา เราลองอาจจะลองกดดัน หรือลองพยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะส่งข่าวไปว่า ฉันอยากพูดอยากคุย ฉันรอเธออยู่นะ เพราะว่าจริงๆเขาอาจจะทำเฉยๆ เพราะคิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อเขา นะคะ แต่ทีเนี้ยเราเองก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อเขานั่นแหละคือจริงๆอ่ะเขา เขาก็รู้นิสัยเราว่าเราเป็นคนมีความอดทนสูง เราจะไม่ตัดสินใจอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เราจะไม่ไปจากเขาโดยที่ยังไม่ได้คุยกัน <coughs> ซึ่งคิดว่าเขาก็รู้แต่ว่าเราก็ต้อง มันต้องมีอะไรทำอะไรที่มันเด็ดขาดหน่อยนึงเนาะนะคุณเองคุณอาจจะได้พูดคุยกันในท้ายที่สุดนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องพยายามกดดันเขาหน่อยนึงแต่อุปสรรคไม่ได้หมดไปนะคะมันก็ยังคงเหนื่อยในการที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะมองว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ว่างมากเนาะแล้วก็บางทีปัญหามันก็ยังไม่ได้หายไปไหนความขัดแย้งระหว่างคุณสองคนซึ่งเกี่ยวเนื่องจากมือที่สามมันก็ยังอยู่ มือที่สามคิดว่าก็ยังอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้พูดได้คุยกันเราอาจจะรู้สึกว่าเราได้ความชัดเจนมากขึ้นหน่อยนึงนะคะได้ความชัดเจนมากขึ้นหน่อยนึงเราอาจจะรู้ว่า <coughs> เขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ การได้คุยกับเขาเราจะเห็นท่าทีหรือบางทีบางท่านถ้าสมมติว่าไม่สามารถจะเจอได้แต่ว่าการได้พูดคุยเราจะรู้ท่าทีของเขาจาก จากคำพูดของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขารู้สึกกับเรามากหรือน้อยกว่ามือที่สามเขาแคร์ใครมากกว่ากันนี่คือสิ่งที่เราจะนำมาประกอบการตัดสินใจของเราว่าเราจะอยู่ตรงนี้ต่อไปหรือไม่นะคะเราต้องรู้ท่าทีเขาก่อนเราถึงจะตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะ ทีนี้ขอเปิดไพ่แนะนำหน่อยเพราะว่า มองว่ามันก็ยังไม่ได้ความชัดเจนมันยังไม่จบแต่ว่าเราอาจจะได้พูดได้คุยแล้วเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นเพียงแต่ว่าต้องระวังอย่าทะเลาะซ้ำด้วยนะคะ คำแนะนำหน่อยนะคะ สามไม้ค่ะนะอาจจะต้องพิจารณาดีๆรอคอยอีกสักหน่อยสามไม้บ่งบอกถึงการรอคอยบ่งบอกถึงการกำลังพิจารณาว่าเอ่อ หันหลังให้กับความสัมพันธ์ไปครึ่งตัวแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเรายังก้าวออกไปจากตรงนี้ไม่ได้เพราะเรายังมองอนาคตไม่ชัดเจนขอให้เรามั่นใจก่อนว่าฉันจะไม่อยู่ตรงนี้กับเธอแล้วและฉันถึงจะก้าวต่อไปข้างหน้าเพียงแต่ตอนนี้เราต้องการอนาคตที่ชัดเจนสำหรับเราว่าอนาคตเราคือจะไม่มีเขาแล้วเราถึงจะก้าวต่อไปได้เพราะฉะนั้นนะคะคุณเองคุณคิดอยู่แล้วถึงการที่จะออกไปจากตรงนี้เพียงแต่เรายังไม่กล้าเพราะเรายังไม่ได้รับความชัดเจนเรายังไม่มั่นใจขนาดนั้นแต่กำลังคิดอยู่ว่าคงจะต้องไปแล้วล่ะนะคะเพราะฉะนั้นพูดคุยกันก่อนนะคะแต่อาจจะรออีกสักพักมันอาจจะไม่ทันใจนะคะ สามไม้เหมือนกับว่าเรายังมองไม่เห็นเนาะเราเราเห็นลางๆอะค่ะเห็นอนาคตลางๆแต่ว่ายังไม่สามารถจะไปอยู่ตรงจุดนั้นได้นั่นหมายความว่าเรายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ในเร็ววันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอดทนรออีกหน่อยแต่ว่าเวลาผ่านไปนะจิตใจคุณจะหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆและคุณจะสามารถที่จะเอ่อมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ชัดและสามารถตัดจัดการชีวิตจัดการความสัมพันธ์ตรงนี้ได้โดยที่อาจจะไม่ต้องอาศัยเขาเลยก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามแต่ยังอยากให้ คุยเพื่อดูท่าทีของเขาเขาแคร์เรามากกว่ามือที่สามหรือไม่หรือแคร์มือที่สามมากกว่าเรามันจะอยู่ที่การพูดคุยกันของคนทั้งสองคนนะคะฝากไว้ประมาณนี้เนาะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ค่ะโอกาสหน้านะคะถ้ามันยังไม่จบก็มาดูกันใหม่เนาะนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ